สวัสดีผมโยผม GornCard นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ deck profile ของ Cross Astrologia ครับผมหรือว่ามังกรทรงกลมฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่ง deck นี้เนี่ยมันจะเก่งตรงที่มันมี formation แล้วก็มันจะเก่งครับผม ก็เช่นได้บวก power หนึ่งหมื่น หรือได้ critical กับ penetrate ครับผม ก็ไปเริ่มกันที่ใบแรกเลยครับผม ใบแรกที่จะใส่นะครับเป็น มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ครับผม call cost ครับจ่ายสอง gauge นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ แล้วก็มี skill ครับ Galaxy Formation ครับ หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางและช่องซ้าย และเราสวมไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ การ์ดทุกใบบนสนามรับ critical บวกหนึ่งและ Penetrate ครับผมก็คือ all board น่ะได้คีย์บวกหนึ่งแล้วก็ Penetrate ถ้าหากมีไอเทมแล้วก็ตัวซ้ายแล้วก็ตัวนี้ยืนกลางหรือว่าตัวไหนก็ได้ ขอแค่มีซ้าย กลางแล้วก็ไอเทมครับผม ใบนี้ผม ใส่สี่ใบนะครับผม แต่ผมแนะนำว่าให้เอาใบนี้เป็น buddy เลย เพราะว่าที่ผม ไม่ได้ใส่เป็น buddy เนี่ยเพราะคือยังไงดี การ์ดไม่พอ ใช่ แล้วก็ไปต่อมาครับ มังกรยุทธทำนายอาร์เจนออ จ่ายสอง gauge และนำการ์ดใบบนสุด ของกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลาง ไซส์ของการ์ดนี้ ในช่องซ้ายหรือขวาลดลงสาม เมื่อการ์ดนี้สู่สนาม หากเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ ทำลายการ์ดบนสนาม คู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็มี Double Attack แล้วก็ Soul Guard นะผม ก็คือ ถ้าใบนี้เนี่ยลงซ้ายหรือขวาใช่ไหม แล้วเรามีกลางอยู่อะไซส์จะลดลงสามผม ใบนี้ผม ใส่สองใบนะครับ ใบต่อมาครับ ก็จะเป็น มังกรดาราเอ่อขออภัยครับ มังกรดาราปกครองโบดัว call cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับผม เมื่อการ์ดนี้สู่สนามนำไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเราและสับกอง ก็คือนำจากกองการ์ดนะครับผม ขึ้นมือหนึ่งใบ ใบนี้ใส่สามครับผม แล้วก็ตัวถัดมาครับ ปีกแห่งรุ้ง Cross Astrologia call cost จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดบนสุดของกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ Galaxy Formation นะหากมีมังกรทรงกลมฟ้าช่องกลางและช่องซ้าย และเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ การ์ดทุกใบบนสนามเราได้ power บวกหนึ่งหมื่นใบนี้ใส่มาสองใบครับผม แล้วก็การ์ดฟาร์มหลักของ Astrologia ก็คือ ใบนี้ครับผม มังกรดาราปกครองเฟรด เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามในช่องซ้าย และบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นอยู่ ชาร์จสอง gauge แล้วก็จั่วหนึ่งใบ ไม่ติด once per turn นะครับผม ก็คือมันสามารถเอ่อ call ได้เรื่อยครับ ก็อาจจะได้ชาร์จสองจั่วหนึ่ง ใบนี้ผมใส่สี่แล้วผม แล้วก็มาดูที่ตัวถัดมาครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือ มังกรทำนายพิทักษ์ไจรอน call cost จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ เมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตี ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่องซ้ายของเรา ย้ายเป้าหมายมาย้ายเป้าหมายการโจมตีนั้นมาที่การ์ดใบนี้ครับผม แล้วก็มี skill soul guard ครับ ก็คือถ้าใบนี้ยืนซ้ายเนี่ย แล้วคู่แข่งตีอ่ะคือเขาต้องตีเข้ามาที่ใบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีไอ้พวกตี all board อ่ะก็คือแบบตีแล้วก็ตี monster ทุกใบใช่ไหมคือใบนี้ที่โดนแค่ใบเดียวนะครับ คือไม่นับว่าเป็นแบบมันตี all board ก็คือถ้ามันตี all board อ่ะ ก็คือจะโยงมาใบนี้หมดเลย ใบนี้ผมใส่ทั้งหมดสี่ใบครับผม แล้วก็มาต่อกันที่การ์ดเวทเลยนะครับ ก็จะเป็น Shining Rain ร่ายการ์ดนี้แต่เมื่อคู่แข่งร่ายเวทมนต์ใน turn ของคู่แข่ง cast cost จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายครับผม ก็คือตัดเวทนั่นเอง ใส่สองใบครับผม ใบถัดมาครับ จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายทำลายล้าง ร่ายการ์ดนี้แต่เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่สองใบหรือมากกว่าเท่านั้น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งสามใบ จากนั้นหากทำลายสองใบหรือมากกว่าเราจั่วหนึ่งเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็คือบึ้มสามถ้าเกิดบึ้มสองหรือมากกว่าได้จั่ว อืม ดี ใบถัดมาครับใบฟาร์มเหมือนกันนะผมคำประกาศพยากรณ์ ร่ายการ์ดนี้ได้ต่อเมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนสนามเท่านั้น cast cost จ่ายสอง gauge เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ ติด once per turn นะครับผม ก็คือถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าเนี่ย เราจ่ายสอง gauge จั่วสอง heal หนึ่งครับผม ใบนี้ผมใส่ไปสามใบนะครับ แล้วก็ใบถัดมาครับ จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายป้องกันนะผมร่ายการ์ดนี้ได้ใน turn ของคู่แข่งและบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่สองใบหรือมากกว่า เคาน์เตอร์จนจบ turn นี้ การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง power ลบห้าพัน defense ลบห้าพันและ critical ลบหนึ่งครับผม ก็คือลบ all board อย่างละห้าพันแล้วก็ cri ลบหนึ่งครับผม ใบนี้ใส่สี่ครับ ไม่ติด once per turn ติดเคาน์เตอร์ ซึ่งเก่ง แล้วก็ใบถัดมาครับคำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาดร่ายการ์ดนี้ได้ต่อเมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนสนามนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ และจนจบ turn นี้มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามเรา ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการคู่แข่ง และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ ด้วยความสามารถของคู่แข่งและรับ power บวก สามพัน เราสามารถร่ายคำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาดได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เท่านั้น ก็คือติด once per turn เมื่อร่ายจั่วหนึ่งไม่ถูกทำลายจากการต่อเอ่อจากความสามารถครับผม แล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ ได้ power บวกสามพันอีกด้วย ใบนี้ใส่สามใบครับผม เอาไว้รักษา formation นะครับ ใบถัดมาครับคำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย ร่ายการนี้แต่เมื่อเรามี monster ทรงกลมฟ้าสองใบหรือมากกว่าและสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดสองใบเข้าสู่ช่อง gauge เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดสองใบ เราสามารถร่ายคำประกาศเติมพลังยุทธทำนายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เท่านั้น ใบนี้ใส่สามครับ ใบถัดมาครับ Star Jack Boot นะผม ร่ายการนี้ได้แต่เมื่อเรามีพลังชีวิตเจ็ดหน่วยหรือมากกว่าเท่านั้น เอ่อได้ชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งครับผมเราร่ายการนี้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับผม ใส่สองครับ ใบถัดมาครับเป็นการ์ดเซตครับผม กิจจาเตรียมพร้อมยุทธทำนายการ์ดเซตความสามารถของมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบไม่สามารถถูกยกเลิกได้ครับผม แล้วก็เมื่อ monster ทรงกลมฟ้าเข้าสู่สนามนะครับ เราได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบ ติด once per turn นะครับแล้วก็สามารถเซตการ์ดใบนี้ได้แค่ใบเดียวครับผม ใบนี้ผมใส่สองครับผม แล้วก็ใบถัดมาครับ จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉินจ่ายหนึ่ง gauge call monster ทรงกลมฟ้าจากช่อง drop มาหนึ่งใบโดยจ่าย call cost เราสามารถร่ายใบนี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผมเป็นติดเคาน์เตอร์นะใช้ใน turn เราก็ได้ใช้ใน turn คู่แข่งก็ได้เอาไว้เอ่อ call ทับหลบเป้าหรือเอาไว้มา call มาฟาร์มหรือเอามา reformation ใหม่ ได้หมดครับผม ใบนี้ผมใส่สามใบนะครับ ใบถัดมาครับ จดหมายเวียนสัตว์ทำนายหยุดนิ่ง ร่ายได้เมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนสนามเท่านั้น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและ rest การ์ดนั้น จนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกนั้นไม่สามารถ stand ได้ ก็คือจ่ายแค่หนึ่ง gauge rest ห้าม stand ครับผม อืม ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว แล้วก็ใบถัดมาครับผม คำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาว ร่ายการ์ดนี้แต่เมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนสนามเท่านั้นจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเปิดสี่ใบหยิบ monster หรือ item รวมกันไม่เกินสองใบจากที่ดูขึ้นมือและที่เหลือนำเข้าสู่ช่อง gauge แต่ว่าติด once per turn นะผมก็คือการ์ดเปิดสี่ หยิบไม่เกินสองใบที่เป็น item หรือ monster ขึ้นมือแล้วก็ ที่เหลือนำเข้า gauge นะผมก็จะกลายเป็นว่าได้สอง gauge ฟรี แล้วก็มาดูกันที่ Impact และก็ item ครับผม Impact เนี่ยก็ก็ก็ยังมีใบเดียวที่ ยัง ใช้กับมังกรทรงกลมฟ้าผมก็คือ Tri-Star Decision นะผมร่ายการนี้แต่เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า โดยเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลางช่องซ้ายและ หากเราและเราสวม item ก็คือมี Formation อยู่ครับผม จ่ายสาม gauge ยิงห้าหน่วยครับแต่ว่าลดได้ยกเลิกได้ครับผม ใส่สองใบครับ item ครับใบแรกครับเครื่องทำนาย Rune Stone Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ถึงแม้เราจะมีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลาง การ์ดที่บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการคู่แข่ง monster ทรงกลมฟ้าทุกใบได้ power บวก สี่พัน ใบนี้ผมใส่หนึ่งใบครับผม แล้วก็มาดูที่ใบสุดท้ายนะครับ ก็คือสอนทำนายบาบิลอน Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge การ์ดที่บนสนาม เอ่อ ขออภัยครับ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลาง เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลาง และช่องซ้ายจนจบ turn นี้การ์ดนี้รับ double attack ก็คือ formation แหละไม่ double ครับผม ใบนี้ใส่สามใบครับ ก็สรุปง่ายๆคือ deck นี้เนี่ย item ค่อนข้างสำคัญนะผม คือจำเป็นต่อ deck มาก โดยการรักษา formation เนี่ย อาจจะต้องใช้ใบนี้ในการรักษา ใช่ คือมันเป็นใบที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ใบนี้จะเป็นใบฟาร์มหลัก แล้วก็อันนี้ด้วยเช่นกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง GornCard ครับผม แล้วก็ทางเรามีเพจแล้วนะ เราจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย